สวัสดีทุกคนครับ คือผมจะบอกว่า ตามหัวข้อคลิปที่คุณเห็นนั่นแหละนะครับผม มันก็เป็นเพราะตัวผมเองที่แทนที่คลิป Shadow Fight มันจะได้ลงวันนี้ แต่สรุปก็คือมันจะไม่มีอีกแล้วครับ ไม่มีอีกแล้ว ไม่มีให้ลงให้คนดูดูนี่แหละครับผม สาเหตุเดี๋ยวผมจะไล่ให้ฟังก่อนนะครับผมว่ามันเป็นเป็นมายังไงนะ คือพื้นที่แต่ละพื้นที่เนี่ย สมมุติว่าผมมีพื้นที่สี่กิกใช่ไหม แล้ว การที่จะอัดคลิป สมมุติว่าพื้นที่ ขนาดคลิปหนึ่งกิก อะไรเงี้ย ผมต้องใช้พื้นที่ห้ากิก มันถึงจะมันถึงจะบันทึกคลิปที่ผมตัดต่อได้เออมันก็ค่อนข้างเรื่องมากนิดนึง มีสี่กิกไม่พอ มันต้องเอาห้ากิกเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้แหละ มีพื้นที่ตั้งเยอะตั้งแยะมันอัดอัดไม่ได้ อ่าประมวลผลคลิปไม่ได้ มันเกิดอะไรขึ้นวะอะไรเงี้ย มันเรื่องมากหรือเปล่าวะก็สี่กิกมันเยอะแล้วนะ ประมวลผลแค่หนึ่งกิกมันไม่ได้หรือวะอะไรเงี้ยนะครับผม ซึ่งมันก็เลยทำให้ผมเนี่ยต้องลงคลิปยิบย่อยก่อน ก็คือคลิป ก่อนนั้นเนี่ยนะครับผม เป็นคลิปแบบ เล็กๆน้อยๆไม่ถึง ห้าร้อยเมกนะครับผม ลงให้คนดูดูก่อนนั่นเองนะ คือซึ่งผมก็จะทำอย่างเงี้ยแหละ ประจำนะ ถ้ามีแบบพวกเกมอะไรเงี้ย พวกเกมที่มันลงต่อเนื่องนะ ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยสบายแล้วมาปวดหัวกับเรื่องนี้อีกนะครับผม โอ้ อะไรครับเนี่ย แล้วทีเนี้ย ผมก็ <coughs> และมีอีกปัญหาหนึ่งนะครับ ก็คือ เสียงของคลิปมันเบามากนะครับผม ผมก็ต้องอัด แล้วก็เพิ่มเสียง แล้วก็บันทึก แล้วก็เพิ่ม แล้วก็แก้ไข แล้วก็เพิ่มเสียง คือทำซ้ำอย่างเงี้ยหลายรอบแล้วนะครับผม ซึ่งผม พอมาถึงช่วงเนี้ย ผมพยายามที่จะลบคลิปที่ผมลงแล้ว หรือว่าคลิปที่ผม ทำซ้ำเนี่ยนะครับผม แล้วก็เพิ่มเสียงมันขึ้นมาเนี่ย เพิ่ม แล้วทีเนี้ยผมก็พยายามลบคลิปพวกนั้น แต่ว่ามันดันไปลบคลิปสำคัญออกไง มันก็เลยทำให้ไม่มีคลิปเนี่ย แทนที่มันจะเป็นคลิป เนี่ย แทนที่มันจะมีคลิป Shadow Fight เนี่ย มันก็เลยกลายเป็นคลิปนี้แทนนะครับผม และเสียงผมยิ่งไม่ดีด้วย วันนี้ยิ่งเป็นไข้ด้วย โอ้ จะตายเอาให้ได้นะครับผม ปวดหัวไม่พอมาปวด หัวกับมันหนักใจกับเรื่องนี้อีกนะครับ โอ้ นั่นแหละครับ ผมนะผมเป็นคนผิดสัญญาเองนะ โอเคครับ ทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้แหละนะครับ ขอโทษครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ